มื่นต้ากับมื่นบ่ขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับกับบรรยากาศ ยามแลงครับอยู่ที่บ้านพ่อเฒ่าครับ บ้านโพนเจริญ เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปป.ลาวเมื่อนี้บรรยากาศฝนตกลิ้นเบิดมือครับพี่น้องครับ อันนี้ภูเขาอยู่หน้าบ้านหายไปเลยครับเพราะว่ามีเมฆปกคลุมนะครับ บรรยากาศครึ้มนะครับไม่ค่อยเห็นแสงแดดเลยมื้อนี้ เมนูเย็นนี้ของเราครับ มาเปิดกับข้าวคั่วคือเก่า ปกติน้องปินมากอาจจะเป็นหน้าที่น้องปินป้อไว้นะครับส่วนหลายจะเป็นหน้าที่นี่แหละ ในบ้านเป็นข้าวคั่วครับ นี่ป้าเปิ้ลมาจะเฮ็ด แจ่วสารบ่เฮ็ดอะไร มื้อนี้
แจ่วสานแม่นแจ่วสานนี่แจ่ว
แจ่วสาน เอ้า สบายดีนิรินทร์อันน่า อันน่า
ไปเอามือปะ
สารเนี่ยก็เป็น พืชชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดอยู่ตามธรรมชาติ ปัจจุบันก็แถวปั๊มปตท.ครับพี่น้องหาเบิ่งเลยครับ ที่เพิ่นเอามาปลูกประดับนะครับนี่ อันนี้แกะมาแล้ว แล้วเอามาปอกครับอันนี้ รสชาติก็จะเป็น ขมๆครับ อันนี้เป็นยาสะอ้อยแม่นบ่
แม่น
นะครับอันนี้เป็นยาสะอ้อย
มันก็คล้ายคือหวาย
อืม
คล้ายคือหน่อหวายแต่ให้มันขมแห้งส่ำหน่อหวายมันก็บ่ขมแห้งส่ำนั้น
อืมคล้ายๆรสชาติคล้ายๆกับหวายนะครับ แต่ว่าสารก็จะหากินยากได้จังหน่อย แล้วก็ต้อง ใส่จำนวนปริมาณหลายกว่าหวายนะครับ อ่า ซับนี่ก็ขั้นจะมาแกงก็ได้น้อยต้องเฮ็ดเป็นแจ่ว เอาไปแกงก็แกงใส่กระดูกหมูใส่ น้ำยานางข้นๆนะครับใส่ข้าวเบื่อเข้าไป แซ่บ เมนูเย็นนี้ของเรานะครับแกง อ่าโมเมนแกงมาละแจ่วนอสานนะครับ สบายดี สบายดี สบายดีงามไหมสบายดีแซ่บบอกกินขนม แซ่บป่ะ
แซ่บบ่มึงเด้อ
แซ่บเนาะ <laughs> เพื่อน
แจ๊บมันยังบ่ลงมา
บี เอ็ม มาเรียนนำ เดี๋ยวเขาจะไปหลังบ้านนะครับเบิ่งปลาเปิ้นเขากลัวอีกมือนี่ ปลาเปิ้นจิ แจวสาร อันนี้นออย่างนอกบ้านนี่
หน่อเต่าตาด
นอเต่า
หน่อเต่าตาดอันนี้
นอเต่าตาดนะครับ
อันนี้เป็นหน่อหวาย
อ๋อนี่นอไหวไหวปลา
ตัวนี้ตัวนี้เป็นหน่อ ตัวนี้ตัวนี้เป็นหน่อเต่าตาดตัวนี้
อ๋อ นอเต่าอันนี้นอไหวปลานะครับเนี่ย หน่อตาวหน่อหวายก็จะขมเหมือนกันเบิดเลยครับ
ตัวนี้บ่คมไหมตัวนี้
บ่ ตัวนี้บ่ขมบ่
แม่นตัวนี้บ่คม
อืม อาจจะมีหน่อบุญหน่อหวายหน่อตาว เป็นเมนูพวกนี้มันจะแซ่บครับเป็นเมนูอาหารพื้นบ้าน เวลาเฮ็ด น่ากินเนี่ยแซ่บครับ หน่ออ่อนๆนะหน่อตาว หน่ออ่อนๆนะครับ อืม เป็นคล้ายๆหมากๆกินมันคล้ายๆ หมากๆนะครับ อันนี้เป็นหน่อหน่อหวายปลา กินถ้าได้หลายเนี่ยแกง แกง
อ้อมอ้อมใส่กระดูกหมู
อ่า กระดูกหมูแซ่บ เมนูพวกนี้ผมจะมักกินครับเมนู พวก แจ่วนอบุญพวก หวายพวกซุปผัก น้องปิ่นจะเฮ็ดให้กินประจำครับ ถ้าพูดกับแก๊ง บี เอ็ม ครับ แก๊ง บี เอ็ม กำลังเล่นอยู่ข้างบ้าน น้ำก็สิมีหลายครับสำหรับหน่อหวายมันเป็นหวายปลาเนี่ย เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ หาได้ตามธรรมชาติเลยบ่แม่นหวายปลูกคือจั่งบ้านเฮาครับ นี่เป็นหวายปลา รสชาติก็จะขมๆครับ มีหน่อสานมี หน่อตาวมีหน่อหวาย กับเมนูแจ่ว เมื่อคืนนี่กิน แจ่วบักลิ้นไหม้ครับ มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูแจ่ว หน่อสานใส่หน่อหวาย
เอ็มไม่กล้องแล้วแม่ลงมา เออสาวตา
นี่จ้ะ อันนี้
แม่นบ่
เต้ย
ฮะ
บ่แม่นหัวเต้ยหัวตาตาดเลย
แน่ <laughs> เห็นมาเต้ย
ตัวพี่น้องได้พี่น้องเพิ่นบ่รู้จักอะ <laughs> ที่เห็นอยู่นี่คือเอามาจากธรรมชาติไปเลยนะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นของที่หาได้ตาม ธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับว่าจะเป็นสารหวาย แถวหัวหน้าไม่เท่ากับหลายครับ หน่อสาน ตอนนี้เขากำลังตั้งหม้อแล้วครับตั้งหม้อแล้ว ต่อไปกำลังเข้าคั่วครับช่วงแรกช่วงง่ายครับตอนนี้
เบียร์ไหม
นี่เชื้อเพลิงของเราเช่นเคยครับฟืนจากธรรมชาตินะครับ สิแกงบ่ป่ะเนี่ยเปลี่ยนเป็นแกงบ่
เขาสิเฮ็ดเป็นแจ่วว่าเนาะอันนี้เนาะ
เออเจียว
เฮ็ดแจ่วหน่อสาน
แจวมันบ่ โอ้
แต่สิซุปผักกูดลวกไว้แล้วผักกูด
ซุปผักกูด
ซุปผักกูด
อ๋อเมนูซุปผักเมนู
ลวกไว้แล้วนี่
เมนูชื่นชอบแล้วครับลวกไปละ
ลวกไว้แล้ว
เมนูที่น้องปินจะมักเฮ็ดให้กินประจำครับแล้วก็ผมเป็นหนึ่งในเมนูที่ผมชื่นชอบครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับซุปผักเนี่ย ซุปผักใส่ขิงครับ ใส่งาแล้วแต่สูตรมีหลายสูตรครับ
งาบ่ได้คั่วใส่เลย
อืม
ใส่บ่
แล้วแต่
ใส่บ่
แล้วแต่เอาใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
ใบมังงาเขามีบ่
นี่ครับซุปผักกูด ผักกูดนะครับเป็นผักตระกูลเฟิร์นนะครับเป็นเมือกเมือกนะครับ ก็เป็นเมนูนี่จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยนะครับซุปผัก ซุปหญ้าผักควายครับอันหนึ่ง หญ้าผักควายยังไม่ได้กินเลยจะสามปีแล้ว เดี๋ยวน้องปินมาจะให้น้องปิน อ่าซุปหญ้าผักควายมันกินครับ น้องปินมันจิมาอยู่เดือนหน้าพุ่นละ
คั่วใส่เตาตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวป้าเปิ้ลมันจะขัวง่าครับ ขัวง่าใส่ซุปผัก ง่าก็เป็นง่าขาวนะครับง่าขาวแล้วขัวกันสีหอม
แม่นบ่แม่นสีดำเบิ่ง
สีดำปะ
สีดำผสมสีขาว
อ๋อบอกเป็นไง นี่ขัวง่าครับ อ๋อนี่ครับ ง่าน้อยๆครับ ขัวง่าใส่จะหอมบอก เมนูที่รู้สึกว่าจะได้กินบ่อยนะครับตั้งแต่ว่าเป็นเคยเนี่ย เพราะว่ากินปุ๊บเนี่ยชื่นชอบ มันกินแล้วมันย่อยง่ายครับแล้วมันสบายท้องแล้วขับถ่ายก็สบายครับ เป็นเป็นหนึ่งในเมนูที่ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการรักสุขภาพนะครับแนะนำเลยครับเมนูนี้ เมนูซุปผักครับ ซุปผักเข้ากะมีผักต่างๆเอามาซุปได้เลยครับ ผักหนอกก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น ผักกูดนะครับผักอื่นก็สามารถซุปได้คือกัน ยิ่งมีหลายๆผักแล้วก็ใส่เข้าไปนะยิ่ง จะ แซ่บครับ อันใดที่พี่น้องมักกินก็สามารถเอาไปซุปได้ วิธีการก็คือเอาไปลวกซะก่อนไปต้มซะก่อนครับ แล้วก็ขั้นตอนการปรุงเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับเดี๋ยวป้าเปิ้ลสิปรุงให้เบิ่งว่า มีเมอ่าใส่เครื่องปรุงอย่างแน่นะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพครับ
เห็นงาเอาไหม
ตอนนี้เราคั่วงาเสร็จแล้วมาตำครับ อืมหอมแล้วบัดนี้
หอมจนไหม้แล้วบ่
อืม
คือเป็นสีนี้ว่ามันไหม้แล้วบ่ คิ้วแต่ติเนาะ
หือ
แม่นมันไหม้บ่นี่
ได้แต่ดำแต่ยักไหมเจหันนะ
บ่ มันก็หอมอยู่นะมันขมบ่ทำไม
ยามมันคมมั้ง
อืมหาก็สิชิมให้
อือ ขมบ่ ขมแล้วเปลี่ยนใหม่
ก็ก็ได้อยู่นะ
อืม
อืมแต่ว่าแต่ว่าอยาก อยากเลยจักหน่อยอยู่ ได้อยู่ ไม่บ่
ได้อยู่
ไม่อยู่
ได้ก็กินไหม
<laughs> อ๋อ
<laughs> อย่า
อันนี้สิเป็นขิง
อ่า นะครับใส่งาเข้าไปใส่ขิงเข้าไปครับ ขิงก็เป็นขิงสดนะครับ ขิงสดตำใส่งา อืม
เป็นพริกจี้มันใส่พริกจี้
หอม ใส่พริกเข้าไปครับ พริกดิบเอาไปจี้ครับ
กับหัวหอม
กับหัวหอม
กระเทียม
มักเผ็ดกับจี้ใส่เผ็ดๆก็ได้ครับ หัวหอมกระเทียม พริก ตำใส่ขิงใส่งาครับ อืมหอมหอมหอม ได้ละมาเลย
มาตั้งแต่เมื่อวาน
เออ
ไว้ป่ะ
เออไปป่า ไปป่าก็ไปย่างปะ
ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปในหม้อมะกรูด
ใส่ผงชูรส
แป้งนัวครับ
ใส่แป้งนัวใส่น้อยแซ่บน้อยนี่
ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลายคือเก่าครับ
แซ่บหลาย
ถ้าเพื่อสุขภาพอีหลีกันใส่น้อยๆนะครับถ้าเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับ
ขาดบ่ได้
แต่ว่ามัน
อันนี้น้ำปลาแดกที่ต้มไว้
น้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกครับที่ต้มไว้ใส่เข้าไป
ยามันเค็ม
จริงๆมีอันอีกอันนึงครับ หญ้าผักควายครับหญ้าผักควายเนี่ย ไม่ได้กินจะสามปีละ หญ้าผักควายมาซุปเนี่ยก็แซ่บเหมือนกันครับ เป็นเป็นหญ้าบ้านบ้านเขาเอิ้นว่า เอ่อพี่น้องเสิร์ชเบิ่งข้อมูลกันนะครับหญ้าปากควายครับสรรพคุณทางยาเยอะมากนะครับสำหรับหญ้าเอามาซุปแบบนี้เลยครับ อ่าน้องปิ้นก็เฮ็ดให้ผมกินประจำ สำหรับพวกซุปผักนะครับแต่ว่าหญ้าปากควายเนี่ยก็หรือว่าหญ้าผักควายเนี่ยไม่ได้กินจะสามปีแล้ว สิให้เข้าเครื่องก็ต้อง ใช้มือขยำนะครับ นี่แหละซุปผักซุปหญ้าพี่น้อง กินแล้วก็ย่อยง่ายครับสบายท้อง
บ่ได้เอามะกระโดมอยู่นาเรามาใส่เนาะ มะกระโดม
มะกระดอม
บ่ได้บอกแม่เก็บมา
ใส่มะกระดอมพร้อมแห้งแซ่บเอาเพิ่นว่า มะกระดอมก็สิเป็น เอ่อ มากลมๆเหลี่ยมๆครับ กลมๆมันก็มีเหลี่ยมหลายๆคล้ายๆบักบวบหน่อยครับ
ใส่ใบขิงพร้อม
อ๋อในใบขิงครับ ใส่ใบขิงนำ
ต้นหอมใส่ต้นหอม
ต้นหอม ตามด้วยต้นหอมนะครับ
เอาซิม
อืมเสร็จแล้วครับ แต่ว่าเปิดจะซิมไหม มาซ่อมดีกว่า อ่าให้เปิดซิมก่อน
ลองว่ามันเค็มอยู่
อีกสูตรหนึ่งก็ใส่เกลือใส่แต่เกลือลงปินกับมี่ครับ
อืมแซ่บ
แซ่บละ ซิมได้ป่ะเนี่ย <laughs> เปิดมาแซ่บละ
จางบ่ อืม เผ็ดอีก
เอามาครับ
ใส่น้ำปลาจักหน่อย
อืม จางบ่ จางยังหน่อยครับ อืมเต้าหอม หอมขิงหอมง่าครับ อ่าเสร็จแล้วครับหนึ่งเมนู ซุป ผักนะครับนี่คือพี่น้องสามารถเอาผักอื่นนะครับซุปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นผักกูดนะครับ มีผักอย่างกับมาซุปเอาหลายๆหลากหลายยิ่งดีครับ <coughs> เติมเล็กน้อยยังไม่นัวกันละ อ่าได้แล้วเสร็จแล้วครับ ซุปผัก ฝีมือป้าเปิ้ลคือเอาคำมาเนี่ยเขาครัว อีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่มื้อนี้ป้าเปิ้ล จะเฮ็ดอยู่ในพาแรงของเรา อาจจะเป็นแจ่ว หน่อสาน บวกหวายป่าบวกหญ้าสะอ้อย นะครับกับมีเตาปะหรืออย่างอีกอันหนึ่ง
หัวตาซาด
เตาตากนะครับ เป็นแจ่ว อืมน้ำเดือดๆเอาลงไปเลย ต้มน้ำซุปคือเก่าครับ แจ่วก็คงต้องมาตำคือเก่าละมั้งไข่ๆมาเรียนใหม่ แต่ว่าเปลี่ยนวัตถุดิบครับเปลี่ยนเป็น
ใส่ใส่ซี่โครงหมูใส่หมูใส่เนื้อหมูก็ได้
มา อ๋อแจ่วแจ่วคือกัน
แม่น
อันนี้จะเคยได้กินอยู่ครับ เราต้องปิ้นให้กินอยู่ อย่ามาตำเหมือนกันครับ ตำพวกนอสารใส่ซี่โครงหมูครับ เมนูที่สองของเราในวันนี้ครับอยู่ในพาแรงของเรา
หมูมันได้ลง
อืมบ่มีกระดูกมันบ่กิน
นักแสดงของเรายังบ่ชินกล่องนะครับ <laughs> พอไว้เนี่ยเป็นนักแสดง อยู่ใน ช่องบอดี้โพสคำตกามา โดนเติบแล้วครับ ตกมาปีนี้ลูกสองละ
หุ่นเอาดีเป็นคนเก่า
หืมอะไรกันวะ
ว่าห้าลูกซองละหุ่นก็เอาดีขึ้นกว่าเก่า
<laughs> ลูกซองหุ้นก็ดีก็เก่ามันมาฮะธรรมดา
ตอนต้มเราต้องใส่ปลาแดกนำใด ต้องใส่น้ำปลาแดก
ต้มใส่น้ำปลาแดกครับเขาต้มมาสักพักหนึ่งแหละใช้เวลาโดนเติมนะครับในการต้มก็เป็น
เพราะเราเฮ็ดให้มันเล่นไง
อืมต้องเฮ็ดให้มันเล่นก็คือเฮ็ดให้มันเปื่อยครับ
เฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันเปื่อยแล้วเรา แต่ตอนต้มเราต้องใส่น้ำปลาแดกด้วย
อืมต้มใส่น้ำปลาแดกต้องถามมันเปื่อยเพราะว่าเขาจะเอาไปตำครับ แล้ว เล่นแล้วมันเล่นแล้วครับ ใช้เวลาในการต้มครับ พอสมควรนะครับเพราะว่าเพื่อจะให้มันเปื่อย อ๋อต้มหมกพริกพร้อม ต้มใส่น้ำปลาแดกใส่บักพริกน้ำครับ ทีนี้ก็บักพริกออกมา ใส่ใส่หมูพร้อมครับต้มใส่หมูใส่น้ำปลาแดก สุกแล้วเขาก็ เอาออกมาใส่โคกเลยครับใส่พริกใส่ ตำครับอันนี้ จังหน่อยยังปรุง ควันทวนๆนะครับ ตำโบแหลกเนาะ
บ่เอาบ่แลกปลาแดก
ตำเอาแบบมีตอน
แม่
มีตอนพอได้ได้กินตอนครับ
ผักที่เราใส่ก็เป็นผักนางเลิศ ใส่ผักนางเลิศกับต้นหอมผักชี
ผักนางเลิศครับผักอีเลิศ
ผักอีเลิศภาษาเมย
ผักอีเลิศ หรือใบชะพูนะครับใส่ใบชะพูเข้าไปแล้วก็พวกหอมต่างๆนะครับ ใส่น้ำจังน้อย
ใส่ครกน้อยบ่ เอาผงชูรสมาไปใส่
คือเก่าครับ
ใส่ผงชูรสคือเก่า
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าครับ ขาดไม่ได้เลยแป้งนัว น้ำปลาเขาพอใส่นะครับเพราะว่าเขาต้มน้ำปลาแดกไปแล้วลองซิมมันกัน
แม่นถ้าถ้ามันจางก็ใส่เกลือแทนก็ได้
อืม ถ้ามันจางจังใส่เกลือ อืมหอมมาก เป็นแจวแต่ว่ากึ่งกึ่งแบบแกง ไปเกาครับต้องซิมเอาเปิ่นซิมกัน
ใส่น้ำปลา
ใส่เกลือครับ เติมเล็กน้อยเพิ่ม ความนัว
เดี๋ยวเทใส่หม้อ
อ๋อใส่หม้อคนเลยโคกหน่อย มันคนไง อืมหอมครับหอม
เอาซิมมัน
มาขั้นตอนสำคัญครับ เดี๋ยวเปิดชิมก่อน
อืมได้ละ
ได้ละ
ซิม
มาบาทนี่ เดี๋ยวผมจะซิมครับวันนี้
จางบ่บ่จางแล้วเนาะ
นัวละ จางปะ
บ่ฮู้ พอดีละ
อืม
ใส่อีกบ่
นิดนึงก็ได้
เกลือบ่
น้อยเดียว หอมครับ หอมของผักอีเลิศ แล้วก็ พวกหอมต่างๆ
มีมะแข่นใช่ไหมเนาะ
หืม
มะแข่นเฮาหมดแล้วบ่
มาแคนเนาะ
อืมถ้ามีมะแข่นใส่
เนี่ยแคนใส่หอม อ่า สิมีความมันของหมูนะครับนิดนึงแล้วก็สิ มีความขมของพวกสาดนะครับ ขมน้อยๆครับแซ่บแซ่บ
อืมได้ละ
ได้ละ เอาตักใส่จานนะครับวันนี้เราเสร็จแล้วครับเมนูที่สองของเรานะครับมื้อนี้ ก็สิเป็นแจ่วนะครับแจ่ว
ไป
หน่อสานใส่หมู ก็สิมีหน่อหวายปลานะครับ
แคน แคนบ่แคน
อ่า มันก็จะเป็นกึ่งไข่ๆอ่าแจ่ว บวก แกงไปจั่งซั้นนะครับเพราะว่ามีน้ำมี พวกหยังไว้ให้ซดพร้อม อันนี้ ใส่บักแคนเข้าไปให้เสียหอมครับ
แม่มาแคนหมด
บักแคนเบิดเนาะ
แต่ก็บ่แม่นยามมันเนาะมันก็บ่แม่นช่วง
อืมต้องต้องยามหนาวบักแคน ใส่บักแคนเข้าไปนี่ครับจะหอมครับนี่เดี๋ยวชิมอีกจะคำหนึ่งแซ่บครับ อืม แซ่บครับ อ่ะพีเอ็มลงนะครับ เสร็จแล้วครับเมนูของเรา พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านอนหน้าคือเราครับก็สิมี
เข้าไป
ลุงกับป้านะครับ ไปกินข้าวกับลุงกับป้าให้เราครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็นอนอยู่หน้า เวียกเพิ่นหลายครับ มาครับพี่น้องครับ ข้าวนำกันครับบัดนี้ อาแรกของเราเมนู ซุปผักครับกับแจ่ว หน่อสานครับฝีมือ ป้าเปิ้ลคือเราครับ
ไม่เบ่งกินข้าวเบ่ง
อืม
เห็นฟ้องบ่
อืม
ก็เห็นบ่
บัง บ่บังดอก
อืม
เห็นบ่
<laughs> นักแสดงเขาเริ่มรู้มุมกล้องแล้วนะครับตอนนี้พอไหว เริ่มเก่งละ
อยากกินจุปะคุณงอกเนาะ เสื้อมากระด้อม ยามมากล้วยต้องอยู่เวียงทองก็เห็นแม่เฒ่าเข้ามาเนาะ
อืมน้ำนี่ป่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นว่าหยัง
บ่แม่นยาม
น้ำหนาวเลยเนาะ
อืม
ปีเลย
ไปแล้วหูอึ้งบอกไม่มึงอ่ะ
เอาไปสิแสดงเอาพอไว้แสดง
ว่างบ่
นักแสดงเขากำลังสั่งเทครับนะป้าไหวสดแซ่บๆให้พี่น้องคนในชมบรรยากาศนะ
เด็กก้าง
ปลาก็ยังบ่ชินกล่องนะครับยังเขินอยู่นะ เป็นอะไร
แซ่บ
<laughs> อ่าเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว มาเปิ้ลครับมาเนี่ย
ขอซิมซุปผักเด้อ
เปิ้ลสิซิมซุปผักครับ
อืม
อืมนักแสดงเขาเริ่มเก่งนะลุงลุงลุงอย่าครับนะลุง
แซ่บ
<laughs>
อย่าถักบอลมีพี่กอง
ขาพ่อเฒ่าก็ไม่เฒ่าครับพ่อเฒ่าไม่เฒ่าครับนอนอยู่หน้าครับ อืม ได้ปะลุง ได้นะ
แซ่บอยู่
อืม <laughs> ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณป้าเปิ้ลนะครับสำหรับเมนูแรกนี่ของเราขอบคุณครับสวัสดีครับ